สวัสดีค่ะ สิ้นสุดการรอคอยน้ำฝน พัชรินทร์นางเอกดังคลอดลูกน้องเวลา ลูกชายคนแรกแล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อล่าสุดสิ้นสุดการรอคอยน้ำฝน พัชรินทร์นางเอกดังคลอดน้องเวลา ลูกชายคนแรกแล้ว เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้น้ำฝน พัชรินทร์นั้นก็ได้ประกาศตั้งท้องทายาทคนแรกแล้ว ส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์โดยเธอนั้นก็ได้ระบุข้อความว่าต่อจากนี้ฝนจะเริ่มมีพุงแล้วนะคะทุกคน แล้วพุงก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะเบบีมาแล้วค่ะ และก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อล่าสุดสิ้นสุดการรอคอยน้ำฝน พัชรินทร์นางเอกดังคลอดน้องเวลาลูกชายคนแรกแล้ว โดยงานนี้เธอได้โพสต์ระบุข้อความว่า มีคนบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต คือสุขภาพร่างกายที่ดี คือสติปัญญา คือเงินทองมากมาย คือความสุขที่ไขว่คว้ามาได้ และคืออะไรอีกมากมายที่ชีวิตเล็กๆ จะได้ก้าวผ่านไปอย่างมีสติ แต่สิ่งใดๆเหล่านั้นอาจมีความหมายน้อยลงหากไม่มีเวลา แม้ ป๋าอามกับมามีฝนคิดเยอะไปไหมนะคะ นอกจากนี้ ป๋ากับมามีเวลาเป็นของตัวเองแล้วนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆ ผมชื่อว่าน้องเวลามารายงานตัวครับ เรื่องท้องต้องสมิติเวชท่ามกลางคนบันเทิงชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย ยินดีด้วยค่ะ แข็งแรงไวๆทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ ขอบคุณทีนิวค่ะ